วิธีการดาวน์โหลดแอปถุงเงินในมือถือ ใน iOS หรือ iPhone นะครับ ส่วนถ้าใครเป็น Android นะครับ ก็ให้โหลดที่ Play Store นะครับ P L A Y S T O R E นะฮะ เดี๋ยวมาลิขึ้นรูปให้นะ นี่ครับ นี่คือแอป Play Store นะฮะหรือแอปที่เอาไว้โหลดแอปฝั่ง Android นะครับผมนะฮะไม่ว่า Samsung Vivo อะไรก็แล้วแต่นะ Oppo อะไรเงี้ยครับนะก็สามารถโหลดแอปได้หมดเลยนะฮะที่ Play Store นั่นเองนะครับผม นี่กลับมาที่ App Store นะโปรแกรมดาวน์โหลดแอปของฝั่ง iOS หรือ iPhone นั่นเองนะครับ ไปเลยครับ เดี๋ยวเราไปดูนะฮะว่าวิธีการดาวน์โหลดแอปถุงเงินทำยังไงครับ กดเข้าไปที่ App Store เมื่อเราเข้ามาที่ App Store แล้วนะครับสำหรับถ้าใครตอนแรกอยู่หน้าวันที่นะวันนี้นะครับให้เรากดไปที่ปุ่มค้นหาด้านขวาล่างตรงนี้ครับปุ๊บฮะแล้วเรากดพิมพ์ตรงนี้ฮะ search ไปเลยนะ กดครั้งนึงครับปุ๊บแล้วก็พิมพ์ว่าถุงเงินครับนี่ฮะปุ๊บแล้วเราก็กดอันแรกไปเลยปุ๊บเรียบร้อยครับนี่ฮะเราก็จะขึ้นมาแล้วนะว่าแอปถุงเงินนะครับ เขียนว่าที่โลโก้ก็จะเขียนว่าถุงเงินด้วยเนาะแล้วก็ตรงนี้จะเขียนว่าถุงเงินเหมือนกันนะครับผมส่วนของใครที่ยังไม่เคยดาวน์โหลดนะครับ ตรงตรงนี้ก็จะเป็นดาวน์โหลดนะครับผมส่วนตอนนี้ของมาริสเองเนี่ยมีการดาวน์โหลดเรียบร้อยแล้วเนาะก็เลยขึ้นคำว่าเปิดนะครับหากเพื่อนๆที่ยังไม่ดาวน์โหลดนะพอกดดาวน์โหลดปุ๊บเนี่ยรอสักครู่หนึ่งนะครับทางที่ดีนะให้ใช้ Wi-Fi ในการดาวน์โหลดนะครับเพื่อว่าจะทำให้การดาวน์โหลดเนี่ยไม่ติดขัดนะครับผมนั่นแล้วก็ทำให้ดาวน์โหลดได้เร็วขึ้นนะฮะแล้วก็หลังจากนั้นพอดาวน์โหลดเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยครับมันก็จะขึ้นว่าเปิดอย่างนี้ครับผมทวนอีกครั้งนึงครับนะให้เรากดปุ่มค้นหาด้านขวาล่างตรงนี้นะครับแล้วหลังจากนั้นนะฮะให้เราพิมพ์ search ว่าถุงเงินตรงนี้ได้เลยนะครับผมนะฮะแล้วหลังจากนั้นเราก็มากดโหลดตรงนี้ก็ได้นะครับนะหรือว่าเข้าไปข้างในก็ได้ครับนะกดข้างในยังไงกดตรงนี้ครับตรงนี้ไปเลยนะกดไปเลยปุ๊บมันก็จะเด้งมาอย่างนี้ฮะแล้วเราก็กดปุ่มดาวน์โหลดตรงนี้นะครับพอดาวน์โหลดเสร็จเรียบร้อยเนี่ยมันก็จะขึ้นคำว่าเปิดอย่างนี้นะครับผมนะฮะเราสามารถเข้าใช้งานได้เลยนะครับ หรือว่าพอเราลองมาดูหน้าตานะฮะเวลาเสร็จเป็นอย่างนี้ครับผมนะเขียนว่าถุงเงินนะครับผมและหลังจากนี้เราก็สามารถใช้งานแอปถุงเงินได้เลยนะครับแอปถุงเงินเนี่ยจะเอาไว้ใช้สำหรับพ่อค้าแม่ค้าเนาะเวลาในการรับการจ่ายเงินผ่านทางออนไลน์นะครับหรือว่าทางมาตรการของโครงการของรัฐนั่นเองนะครับผมแค่นี้เราก็จะมีแอปถุงเงินไว้ใช้งานแล้วนะครับผมหากใครมีคำถามยังไงนะครับ ก็สามารถสอบถามมาได้นะครับ ที่ใต้คลิปวิดีโอนี้นั่นเองนะครับผมวันนี้นี่ขอตัวลา
ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ ฝากติดตามด้วยเนาะ กดไลค์ กดแชร์ กด subscribe และกดระฆังดังตุ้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 งไปเลยนะครับผม โอเค